ครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งครับกับช่อง P'Tery Study in USA นะครับ เวลาเรานึกถึงฮ่องกงเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่เราก็จะนึกถึงก็คือโจ๊กโจ๊กฮ่องกงนะครับกับติ่มซำฮ่องกงนะครับในเรื่องของอาหารนะที่ดังๆเลย วันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนไป explore นะครับถึงร้านที่เรา ไปกินนะครับ ก็อยากจะอธิบายก่อนว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยไม่ว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยเราชอบที่จะกินแบบร้านที่มันเป็น local หรือร้านที่มันเป็นดังๆของแต่ละที่นะครับ คือจะน้อยมากที่เราจะไปกินพวก food chain ที่มันมีอยู่ทั่วไปอย่างแมคโดนัลล์หรืออะไรเงี้ยหรือสตาร์บัคอะไรเงี้ยเราจะ พยายาม ไม่กินนะครับ แต่จะกินของ local เพราะว่าจะรู้ว่า <laughs> บรรยากาศหรือวัฒนธรรมด้านอาหารเนี่ยของแต่ละประเทศเป็นไงนะครับ และแน่นอนฮ่องกงก็นั่นแหละโจ๊กกับติ่มซำเนาะที่เรานึกถึงนะครับ แต่ว่าก็ร้านแรกวันนี้ก็อาจจะไม่ใช่โจ๊กนะครับ เป็นร้านชื่อว่า Kai Kee Noodle นะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า อันนี้คือ ข้อมูลส่วนใหญ่ตามพวกร้านอาหาร แล้วก็ทำ research มานะครับ อาจจะอ่านหนังสือนำเที่ยวบ้าง หรืออาจจะดู search อินเทอร์เน็ตหรืออาจจะฟังยูทูบเบอร์หรือจะใครแนะนำอะไรเงี้ยก็ รวบรวมมาแชร์กัน ร้านแรกก็คือไก่กีนะครับ ที่ดังๆก็คือจะเป็น beef brisket noodle ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ในส่วนของ brisket แล้วก็ shrimp wanton noodle นะครับ แล้วก็พวก ลูกชิ้นปลาหมึกใส่สาหร่ายอ่ะเอออันนี้ดังมาก ก็อร่อยอร่อยจริงๆ เนื้อมันจะมีความนุ่มมากแล้ว พอชั่นของอาหารฮ่องกงอ่ะมันจะใหญ่กว่าเมืองไทยมากอย่างถ้าเป็นวันตันเนี้ยเกี๊ยวกุ้งเนี่ยเขาก็จะยัดมาเลยเป็นกุ้งแบบตัวขนาด เล็กๆอ่ะแต่มีหลายตัวนะครับว่าจะเป็น 4 ตัว3-4 ตัวอย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างใหญ่แล้วก็กินเนี่ยก็คืออิ่มเลย <laughs> อย่างลูกชิ้นเนี่ยก็คือกินแล้วอิ่มเลยอิ่มทั้งมื้อเลยเออเขาอาจจะใส่ ปลาเยอะกว่าบ้านเราหรือเปล่าไม่แน่ใจคือโปรตีนเนาะมันก็จะอยู่ท้องมากกว่า นะครับแล้วก็สั่ง milk tea กับ lemon tea นะครับก็ tea ที่เนี่ยเครื่องดื่มจะไม่ค่อยหวานนะจะไม่เน้นหวานจะเน้นเป็นรสของ tea ก็จะกลมกล่อมดีนะครับสรุปราคาก็ 218 ฮ่องกงดอลลาร์นะครับหรือประมาณคิดเป็นเงินไทยก็ 1,000 ประมาณ 1,094 บาทนะครับพอตอนแรกไปก็คือ1ดอลลาร์ฮ่องกงเท่ากับ 4.41 ไทยบาทที่แลกเงินไปนะ ก็ประทับใจแล้วก็ไม่มีเรื่องของ หิวน้ำกระหายน้ำเลย <laughs> อาจจะใส่ผงชูรสน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับวันต่อมานะครับก็คือไปร้าน Sun Hing Chang นะครับสถานีจอแดน Sun Hing Chang เป็นร้านโจ๊กชื่อดังอันนี้คือพี่ที่เขาอยู่ที่นั่นเขาแนะนำมาครับส่วนมากจะเป็น คน local เท่านั้นที่รู้เข้าไปเนี่ยก็คือไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเป็น <laughs> คนฮ่องกงล้วนๆนะครับเราก็สั่งโจ๊กไข่เยี่ยวม้าแล้วก็โจ๊กปลานะครับแล้วก็โจ๊กเนื้ออย่างโจ๊กปลาเนี่ย เขาจะให้ปลาชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยนะโอ้รู้สึกจะ4ชิ้นนะก็คืออิ่มเลยคือ portion มันจะใหญ่มากคือเขากินโจ๊กเนี่ยถ้าเป็นโจ๊กบ้านเราเนี่ยก็จะกินแบบให้สบายท้องอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่อันนั้นเขากินเอาอิ่มเลยแล้วก็เนื้อเนี่ยนุ่มมาก <laughs> แล้วก็เยอะอย่างเงี้ย แล้วก็มีปลาท่องโกะ2ชุดไอ้ปลาท่องโกะ2ชุดเนี่ยเราเข้าใจผิดกันนะเพราะว่าเรานึกว่ามันจะเป็นตัวหนึ่งใหญ่ๆแล้วแบบ ก็เลยสั่งคิดว่าจะสั่งคนละตัวที่ไหนได้ <laughs> มันมาเป็น2ถ้วยเลย <laughs> ก็กินอร่อยอร่อยมากแล้วก็อิ่มอิ่มจริงๆโจ๊กที่นู่นอิ่ม เออ ก็ ประมาณ184 Hong Kong ดอลลาร์ครับหรือประมาณ812บาทนะครับเทียบเป็นเงินไทยแล้วก็ พักเบรกด้วยทาร์ตไข่นะครับ Tai Cheong Bakery นะครับนี่เป็นทาร์ตไข่ชื่อดังนี่ต้องแบบโอ้โหต้องคือทางไปอ่ะมันจะเป็นทางที่เดินขึ้นแบบเขาอ่ะ ชันมากแล้วก็เป็นบันไดเพิ่งเดินขึ้นไปนิดนึงนะครับแต่ก็อร่อยจริงๆก็คือกลมกล่อมเขาจะไม่หวานนะครับเราสั่งแบบ original แล้วก็แบบรสนมมานะครับก็อร่อยดี สองชิ้นรวมกันก็ประมาณ24ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับหรือประมาณ106บาทนะครับ แล้วก็ ที่ต่อมาก็คือ DimDimSum นะครับ DimDimSum ไอเนี้ยเป็นร้านติ่มซำที่แบบดังมากเลยคนเข้าคิวเกอร์ต้อง แนะนำเลยไปอ่ะดีมากนะครับเราก็สั่งฮะเก๋ากุ้งนะครับขนมจีบหมูนะครับก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งซี่โครงหมูกับเผือกและกระเทียมแล้วก็ eggplant ยัดไส้ซีฟู้ดแล้วก็เสี่ยวหลงเปานะครับเครื่องดื่มก็เป็นชานมกับโค้กเนี่ยเราจะสังเกตอาหารเนี่ยแบบ portion มันจะใหญ่มากคือโจ๊กกับติ่มซำเนี่ยที่นู่นเขากินเป็นแบบมื้ออาหารหลักเลยเขากินแล้วคือมันอิ่มเลยอ่ะอยู่ท้องอย่าง ฮะเก๋ากุ้งเนี้ยกุ้งก็อย่างที่บอกไปตัว ขนาดย่อมๆอ่ะ3-4ตัวอัดอยู่ในฮะเก๋าอ่ะคือได้เนื้อเน้นๆนะครับแล้วพวกแบบก๋วยเตี๋ยวหลอดพวกอ่ะ eggplant ยัดไส้ซีฟู้ดนี่ก็เนื้อแบบ คือการที่กินแล้วมันอิ่มเนี่ย แล้วมันอยู่นานเนี่ยมันแสดงว่ามันส่วนผสมของเนื้อหรือโปรตีนอ่ะมันเยอะนะครับมันก็เลยจะอยู่ท้องอ่ะถ้ามันเป็นแป้งผสมซะเยอะมันกินแป๊บเดียวมันก็จะหิวแล้วอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบคุ้มค่ามากเลยนะครับแล้วก็ สดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะไอถ้าเราไปภัตตาคารฮ่องกงพวกเนี้ยมันจะมีคิวอยู่ข้างหน้าแต่ว่าจริงๆอ่ะมันรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าเขาจะมีการแชร์โต๊ะเนาะแบบถ้าเราไปสองคนอย่างเงี้ยเราก็จะนั่งอีกฝั่งหนึ่งส่วนฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นลูกค้าท่านอื่นก็มานั่งแชร์โต๊ะกันนะครับก็ แยกกันกินแต่แชร์โต๊ะอะไรเงี้ย คิวมันจะเร็วนะครับอะไรประมาณเนี้ยมันก็เป็นวิธีบริหารจัดการที่ดีนะครับแต่ร้าน DimDimSum เนี่ยคือต้องไปนะคือ <laughs> แนะนำดีจริงๆแล้วก็มี recommend หลายที่นะครับ วันต่อมาเราก็ไปร้านชื่อว่า Chiu Fat นะครับ อันนี้เป็นร้านที่ recommend โดยในหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีนะครับ ท่านเคยมากินแล้วที่หน้าร้านก็จะมีแปะเลยว่า recommend โดยหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีนะครับ คนไทยจะรู้จักเยอะนะครับ เพราะตามหนังสือเที่ยวหนังสืออะไรก็จะมีแนะนำแล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาพูดไทยได้นะครับ สั่งอาหารไทยสั่งอะไรได้เลย เราก็สั่งโจ๊กไก่เนาะโจ๊กไก่เนี่ยก็จะเป็นแบบ เป็น ขาไก่ปีกไก่มาเลยอะไรเงี้ยต้องแทะหน่อยนะครับ แต่รู้สึกมันจะมีเนื้อล้วนด้วยนะแล้วก็บะหมี่เนื้อตุ๋นเนี่ยก็อร่อยคือเนื้อเขาจะนุ่มเลยไม่เหนียวคือจะกินแล้วแทบละลายในลิ้น แล้วก็น้ำซุปเนี่ยก็คือจะ เป็นน้ำซุปที่ตุ๋นจริงๆอ่ะรู้สึกว่ามันเขาอาจจะใส่ผงชูปรุงรสน้อยนะคือส่วนมากจะเป็นเนื้อคือมันไม่กระหายน้ำไง แล้วก็ลูกชิ้นปลากับเกี๊ยวปลาลวกเนี่ยมันก็มาอย่างเงี้ย คือเราดูนะมันเหมือนแบบ เฮ้ยเป็นลูกชิ้นไอ้นี่มันจะอิ่มเหรอแต่จริงๆกินแล้วอิ่มเนี่ยแสดงว่ามันพอชั่นของโปรตีนมันเยอะเนาะ แล้ว ก็หมดไปนะครับ328นะครับ ประมาณ 1,447 นะครับ อันนี้ก็ดีคนขายอัธยาศัยดีแล้วก็ <laughs> สั่งเป็นภาษาไทยได้เห็นคนเยอะๆเนี่ยรอนิดเดียว ตอนเที่ยงของวันนั้นอ่ะเราไปกิน Mido Cafe นะครับ อยู่ย่าน ยัวไมเทยไม่รู้ออกเสียงถูกเปล่านะ ยัวไมเทยคือมันเป็น คาเฟ่สไตล์วินเทจนะครับ เปิดตั้งแต่ปี 1950 นะครับ แล้วก็ recommend มานะครับ มันจะมีอาหารอร่อยก็คือ French toast สไตล์ฮ่องกงนะครับก็คือเป็นขนมปังทอดกับไข่อ่ะ <laughs> แต่มันจะเป็นไข่เจียวที่เขาแบบ ตีค่อนข้างจะเป็นสไตล์ฮ่องกงแล้วมันไม่อมน้ำมันอ่ะ มัน light ดีอ่ะ แล้วก็มีกรอบหมี่กรอบราดหน้าหมูอย่างเงี้ยก็คล้ายๆบ้านเราแต่อาจจะน้ำน้อยกว่า แล้วก็หมูก็นุ่มนะครับ แล้วก็ข้าวผัดไข่หมูอบซอสมะเขือเทศนมสดอารมณ์มันจะคล้ายๆคล้ายๆข้าวหลามอ่ะข้าวหลามแต่ไม่หวานเพราะมันมีกลิ่นนมอย่างเงี้ยไงแต่ข้าวหลามมันจะใส่กะทิใช่ไหมก็แปลกดีแล้วก็ชานมแล้วที่นี่คือมันวินเทจจริงๆเพราะเป็นโค้กแล้วใส่มะนาวอย่างเงี้ยมันสไตล์แบบ คลาสสิกจริงๆที่ถ้าเป็นสไตล์นี้นะก็มื้อนี้ก็ประมาณ246ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับก็หรือประมาณ 1,084 บาทนะครับก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะมาแชร์อีกเพราะไปกินหลายร้านเหมือนกันแล้วก็ กินแยกวันกันนะแล้วก็แบบมารวบรวมแชร์ให้ทุกคน ได้รู้แล้วราคาเนี่ย ถ้าเทียบกับ portion ที่เราสั่งอ่ะมันแล้วก็ คุณภาพที่เราได้เนี่ยถือว่าไม่แพงนะถือว่าถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยถือว่า สูสีเหมือนอารมณ์เหมือนสไตล์กินในห้างอ่ะแต่เนี่ยคือมันได้โปรตีนเต็มๆแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ราคามันอาจจะ ดูสูงเพราะเรา ด้วยความเป็นนักท่องเที่ยวไง <laughs> เราอยากลองหลายอย่างนึกออกปะ <laughs> เราก็จะสั่งมาแบบมากเกินปกติอะแล้วเรามาลองอะไรเงี้ยแต่กินหมดทุกอย่างนะอย่างโจ๊กเนี้ยเราไปสองคน คือสั่งมาสามถ้วยอ่ะสามแบบ <laughs> คนเสิร์ฟเขาก็งงเลยเอ๊ะทำไมสั่งไอ้นี่จะกินหมดเหรออะไรเงี้ยก็คือเราสั่งมาลองไงแล้ว ก็กินหมดนะครับก็ จริงๆก็คือจะสื่อว่าถ้า ค่าครองชีพจริงๆเนี่ยมันอาจไม่ค่าอาหารมันอาจไม่สูงขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวจะ มีอีกตอนหนึ่งเนาะเป็นตอนต่อเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ